เครื่องอัดย้ำสายพ่นยาสายไฮดรอลิกหรือสายแอร์นะคะ สายโหดตัวใหม่แม่แรง 6 ตัน สายพ่นยาทาคาร่าหนา 7 ชั้นนะคะ เราจะลองอัดย้ำสายให้ดูนะคะ วัดปอกรอบนอกก่อนดิวัดปอกรอบนอกนะคะ ปากของเครื่องอัดเล็กสุด 16 มิลนะคะ ตัวปอกนี้ 17.3 มิลนะคะ ใหญ่กว่ากีบเครื่องอ่ะลองอัดเลย กีบเครื่องอัดนะคะ เล็กสุด 16 มิล ปอกของสายยางใหญ่ 17.5 มิลนะคะ นี่ค่ะ ลองอัดย้ำสายแล้ว นี่กีบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนาแน่น ได้ต้อง 3 ชั้นนะคะ นี่ แบบนี้ วางลงกับปากข้างบนอ่ะ นี่นะคะ อัดดีอยู่แน่น ด้วยแม่แรง 6 ตันค่ะ อ่ะสาย 3 ชั้นนะคะ สายพ่นยา 3 ชั้น ตัวนี้ 8.54 มิลนะคะ วัดปอกได้ 15.9 นะคะ 15 ตีว่า 15.9 มิลนะคะ ลองใส่เครื่องนะคะ นี่นะคะ อัดแล้ว ไม่ได้นะคะ รูมันจะเล็กสุดนะคะ เนี่ย ปากฟันของเครื่องอัดย้ำสายนะคะ ไม่ได้นะคะ รู 15 16 มิลนะ ตี 16 มิล อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ